พระเกจิอาจารย์ชื่อดังเมืองมะขามหวาน พระครูศรีพัชรบวร หรือหลวงพ่อตี๋ อาริโย เจ้าอาวาสวัดพระแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์ หรือที่เรียกขานว่าพระอาจารย์ตี๋ พระสงฆ์นักพัฒนา ศิษย์สายกรรมฐานพระราชมงคลวชิโรภาสหรือหลวงปู่ชม โอภาโส เจ้าวาดวัดสามัคคี ตำบลหาดคำ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย หลวงพ่อตี๋ท่านเป็นพระสงฆ์นักพัฒนาที่มีผลงานในการสร้างวัดและบูรณะวัดหลายแห่ง อาทิ วัดโพงาม ตำบลท่าพล อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ จากที่ไม่มีคนเข้าวัดทำบุญ ท่านสามารถปลุกศรัทธาจนมีคนเข้าวัดทำบุญมากขึ้น จนมาถึงทุกวันนี้ เมื่อไม่นานมานี้ท่านได้นั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคล พระขุนแผนพายแก้วมหาเศรษฐี วัตถุมงคลรุ่นนี้จัดสร้างโดยหนังสือพิมพ์ Kampeenews
เหมือนบาลีที่ว่า สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอำนาจแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอำนาจของพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสถีพระวันตุเต ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญขออนุโมทนา ภาพแรกและภาพเดียว
อ๋อ
ในงานพุทธาภิเษก
เวลารีบร้อนหน่อยอาจจะไม่สวยนัก
วันนี้ได้นำปัจจัยส่วนหนึ่งในการจัดสร้างวัตถุมงคลพระขุนแผนพายแก้วมหาเศรษฐี มาถวายหลวงพ่อ วัดพระแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนะหลวงพ่อตี๋ท่านเมตตาในการดูแลเสนาสนะอะไรต่างๆนะแล้วก็เมตตาลูกศิษย์ลูกหานะมากมายนะอยู่ที่เพชรบูรณ์แห่งนี้นะครับ แล้ววัดแห่งนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่ทางคัมภีร์นิวเห็นว่าอยากจะมาช่วยในเรื่องของนะการทำประชาสัมพันธ์แล้วก็การร่วมบุญนะก็ปัจจัยจำนวนนี้ร่วมสมทบในการบูรณะกุฏิสงฆ์แห่งนี้นะครับนะก็ถวายให้ทางหลวงพ่อตี๋นะครับนะในวันนี้
สาธุขออนุโมทนา บุญกับโยมพี่อนุชา ที่ได้เอาเงิน ส่วนนี้มาช่วยบูรณะกุฏิ ให้เป็นที่อยู่ของพระสงฆ์เพราะว่าวัดนี้ก็เป็น วัดที่กำลังพัฒนาขึ้นมาใหม่ กุฏิเสนาสนะต่างๆที่ พระสงฆ์อยู่บางทีก็ไม่เพียงพอ ที่แรกก็เพียงพอนั่นแหละแต่เมื่อมีพระมากขึ้นตอนนี้ก็อยู่ประมาณ10 รูป ทำให้จะต้อง บูรณะเพิ่มขึ้นมาอีก ขอบุญบารมีที่ โยมพี่อนุชา Kampeenews ได้ทำมานี้ จงหนุนส่ง ให้ โยมพี่อนุชามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มี การงานเข้ามาเรื่อยๆมีทรัพย์สินเงินทองอย่าได้ขาดมือไปที่ไหนก็พบแต่ความสุขความเจริญในอนาคตการขออนุโมทนา พี่โจ ยะถาวาริวาหามปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวัสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปันนารโสยถามณิโชติลโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ชัยสิทธิทานังลาภังโสถีปะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังพุทธิจยสวาสตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิปวันตุเตปวัตุสัพพมังคลัง ปราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีปวันตุเต